ยามค่ำยามแลงครับพี่น้อง มาผ่อนคลายครับกับถนนต่างจังหวัด ห่างจากกรุงเทพนะครับ 550 กิโลเมตร มาดูความเคลื่อนไหวนะครับ ของแอดมัดหรือว่าบ่าวมัสพาเพลินวันนี้ มาอยู่ที่ตำบลเหล่าน้อยนะครับ มาดูถนนนะครับ เชื่อมโยงไปไร่ไปนานะครับ พี่น้อง บ้านเราเจริญนะพี่น้องนะ โอ้ มอเตอร์เกต รถบด ตกจะนั่งกันเบิดเลยพี่น้อง ทั้งสองฝั่งนะพี่น้องครับ เดี๋ยว เป็นดงยานางเลยนะพี่น้อง เนี่ย เอาไปปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ เวลาเฮารีบเร่งนะพี่น้องครับ บ่ได้ไปซื้อไปหาให้มันยากนะครับพี่น้อง อยู่ในบ้านเฮา โอ้ ลมเย็นดีครับ โอ้ย เขี้ยไงเลยพี่น้องครับนี่ เนี่ย โอ้ งามครับ โอ้ แม่นเลย มีแต่กอเลยพี่น้องครับเนี่ย เนี่ย โอ้ มาพี่น้องมา มาเก็บยานางซอยกันพี่หลายครับ สองข้างทางกันเลย โอ้ ไร่อ้อยค่อยรัก โอ้ แม่นครับ ไร่มันนะครับพี่น้องครับเนี่ย ไร่มันสำปะหลังนะพี่น้องนะ ป๊าด ลมแหม โอ้ โอ้ ลมแฮงนะพี่น้องครับ โอ้ มาแต่ไฮ่แต่นา หดน้ำพร้อม โอ้ เกรดเดอร์เกรดเดอร์ <laughs> โอ้ โอ้เงาวับเลยพี่น้องครับ ตามด้วยรถบดนะพี่น้องครับ คุณ เจ้าบดอัดตามมานะพี่น้องครับ โอ้ เสียลุง ลาดยางบ่หรือยังไงครับเนี่ย ถนนหุ่มดีนะพี่น้องครับ ถนนบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ห่างจากกรุงเทพครับ550 กิโลเมตร นี่ครับ โอ้ เจ้าบดอัดบัดเนี่ยพี่น้องครับเนี่ย โอ้ เนี่ย โอ้หอมขี้ดินพี่น้องครับ โอ้ ควนทวนทวนเลย ควันไก่ย่าง ควันย่างไก่ คนขับบ่เมาควันบ่ เกรดเดอร์พี่น้องเกรดเดอร์ รถเจ็ด เจ้าแคทนั่นเอง พร้อมด้วยเจ้าบดอัด ไปตั้งลำมาใหม่เลยพี่น้องครับนี่สีเมียเลย เดี๋ยวไปโบกรถให้ข้าเจ้ากัน โอ้ ไอ้เทียน รถเกรดเดอร์ไหมครับผมเฮ็ดถนนไปไสเนี่ย เฮ็ดถนนไปไสไอ้
ครับ
เฮ็ดถนนไปไสเนี่ย
โอ้เฮ็ดไป
หนองแคนบ่
หนองแคนครับ
ไปฮอดบางหมู่บ้านเลยบ่ สิเทหินอยู่บ่เนี่ย
เทอยู่ครับ
เทยางมะตอยบ่
อันนี้บ่วันหูคือกันครับ
อ๋อ คือบดอัดไว้ซิ
ครับ
ผมว่าสิเทยางไหม
บ่ครับ มันอีกเส้นหนึ่งบ่ คนละเส้น
อ๋อ มีอีกอยู่บ่เส้นหนึ่ง
ครับ แม่น
เส้นทางนาทมมาบ่ หนองแคน
ครับ แม่น เส้นออกจากเส้นนี้นะ
ไป กลับลำหรือบ่
ครับ
กลับลำบ่ คือเซาแล้ว
อันนี้พอแล้ว
พอแล้ว โอ้ เจ้าแคทเทอร์ปิลล่า 140K โอ้ย ใบมีดนะพี่น้องครับ งามครับ ปัดได้จักองศานี่ โอ้ หลายเลยนี่ แบบแนวตั้งก็ได้มั้งเนี่ย เดินๆ เห็นรถเกรดเดอร์พี่น้องครับ ถ้าลงสีใหม่ก็สิงามเนี่ย โอ้ ใหม่ๆ นี่แพงนี่พี่น้อง รถเกรดเดอร์ ใหม่ๆ นี่หลักหกพุ้นนี่พี่น้องครับ พี่น้องเพิ่นบ่ได้เท บ่ได้ลาดยางนะพี่น้องครับ มาปรับถนนพื้นให้มันเสมอกันนะครับ คลิปไทม์ไลน์นะพี่น้องครับ หาซื้อกับข้าวกับน้ำไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ล่ะเขาจั่งว่าคนขยันนะพี่น้องครับ ซุมื้อนี้ก็อยู่หน้าจอโทรศัพท์นะพี่น้องครับ ฝากกดติดตามพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคนเด้อพี่น้องครับผม ขอมารับชม พ้อกันคลิปหน้าครับ